วันนี้มีเคล็ดลับนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้ามันมีวิธีลดน้ำหนักวิธีหนึ่งนะครับ1ใช้ระยะเวลาสั้นๆแค่ 2-3 เดือน แต่จะเปลี่ยนรูปร่างเราแล้วก็เปลี่ยนเราไปตลอด กาลเลยนะครับเนาะอันที่2เป็นโปรแกรมที่เราได้สารอาหารครบโดยที่ไม่ต้องอดนะครับได้สารอาหารครบ เพียงแต่เราทานให้น้อยลง แต่ร่างกายเราจะได้สารอาหารครบสุขภาพเราจะดีครับแล้วอันที่3ก็คือนอกจากได้สารอาหารครบแล้วนะครับยังทำให้ระบบการเผาผลาญเราค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะคนที่ระบบการเผาผลาญเสียหรือเสียไปเนี่ยหลังจากเข้าคอร์สจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับถ้าทำตามโปรแกรมทำตามสูตรเราก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับเนาะแล้วอันที่4ก็คือว่าเป็นโปรแกรมที่ลดแล้วไม่เหี่ยวไม่โทรมครับ ผิวหนังเราจะดีเพราะว่าเราจะสุขภาพดีนะครับร่างกายเราจะแข็งแรงอันที่5เราจะดู อ่อนเยาว์ดูอ่อนวัยลงแล้วก็ดูแบบเด็กขึ้นนะครับและอันที่6ก็คือเป็นโปรแกรมที่ ลดแล้วเนี่ย สุขภาพเราจะดี ภาวะความเจ็บป่วยรุนแรงจะลดลงคนที่มีโรคที่เกิดจากความเสื่อมอยู่ก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วอันสุดท้ายน่าสนใจมากครับเป็นโปรแกรมที่หลังจากที่เราเข้าใจวิธีการดูแลแบบนี้แล้วเราสามารถไปบอกต่อไปดูแลคนอื่นๆคนที่เรารักคนรอบๆข้างเราได้ด้วยนะครับแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าเราเมื่อเราดูแลคนอื่นได้เยอะมากพอนะครับเราก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางรายได้นะครับกลับคืนมาให้เรา ในอนาคตหรือในปัจจุบันแล้วแต่เราเลยครับถ้าเราทำเยอะเราก็จะได้ทันทีถ้าเราค่อยๆสร้างไปก็จะได้ในรายได้ในอนาคตนะครับถ้ามันมีโปรแกรมแบบนี้อยู่เนี่ย เพื่อนๆสนใจไหมครับอยากเชิญชวนนะพวกเรานะครับใครที่สนใจติดต่อโค้ชนะครับติดต่อผมได้ครับผมMhoKoTครับ